สองคนนี้ไม่อยู่ก็เละดิ
อืม
บุกเข้าไปกระหน่ำพวกนี้ฟะเละเลยดำเอสโซ่ด้วยโอ้โหกระซวกไม่ยั้งเลย
อืม
แดงไตลงนี่ยับเลยอ่ะโอ้โหแก้วใบเล่นี่ ไปหมอบอยู่หน้ากุฏิเลยโอ้โหเล่นสยับแล้วมีดจี้พระไว้ อย่ายุ่ง
อืม
พระแดงก็ได้แต่ถามว่าถามปุ๊กรุงเกษมว่านิยมเอากับเขาด้วยเหรอเนี่ย
อืม
ปุ๊กก็บอกว่า มันหยามเกินไปผมยอมไม่ได้จริงผมยอมไม่ได้จริงแต่ผมไม่ยุ่งกับท่านหรอก
อืม
ผมไม่แตะตัวท่านหรอกแต่งานนี้ผมยอมไม่ได้จริง
อืม
ผมโดนโอ้โห พระแดงก็เลยถามพวกนี้ว่าพอใจยัง ปุ๊ระเบิดขวดยังไม่พอใจบอกแน่จริงก็สึกสักที
อืม
จะได้เล่นกันจะๆสักทีมั่นใจก็สึกสักทีแดงว่า อาตมายังบวชไม่ครบพรรษาอาตมาตั้งใจจะบวชให้แม่อาตมาก็ตั้งอกตั้งใจ ทางนี้ก็บอกตั้งใจจะบวชหรือว่าไม่กล้าเอาดีๆพร้อมเมื่อไหร่บอกเนี่ยมากระทืบไปเห็นอย่างเงี้ยคือจะทำให้พระสึกให้ได้
อืม อืม
แล้วก็แยกย้ายกันกลับไปแก๊งนี้ก็โดนแบบสะง่องไป
อืม
พระแดงก็ยังนิ่งอยู่ ตั้งใจจะบวชเนี่ย ปุ๊ก็ยังไม่จบแค่นี้ ไม่จบแค่นี้เล่นต่อ
อืม
ไปเรื่อยแล้วก็พวกนี้ก็ไปนั่งจับกลุ่มกันที่ร้าน Little Home Bakery ซึ่งเป็นร้าน อาหารฝรั่งชั้นนำในยุคนั้น
อืม
ก็มีปุ๊ระเบิดขวด ดำเอสโซนั่งอยู่สองคนแล้วก็พวกลูกน้องเขาก็คืออะไรเหลิมพันนก
อืม
ซึ่งเป็นแบบว่าเครือข่ายแก๊งเขา จังหวะนั้นเนี่ยเห็นวรภาเข้ามา ในร้านเพื่อซื้ออาหารกินซื้ออะไรกินเฮ้ยนี่แอลนี่หว่านี่วรภานี่เมียแดงนี่หว่าใช่ป่ะ ก็สั่งเหลิมไปดิไปบอกวรภาเนี่ยเลี้ยงพี่ปุ๊หน่อยเนี่ยชุดเนี่ยจ่ายให้หน่อยอะไรเงี้ย
อืม
เหลิมก็ไม่อยากไปหรอกเพราะเห็นเป็นผู้หญิงอ่ะคือไม่เกี่ยวไง
อืม
แดงใบเล่เคยบอกว่าจะอะไรแล้วแต่ผู้หญิงไม่เกี่ยวอย่าไปแตะอย่าไปต้องอะไรเงี้ยแต่บอกว่าเจตนาของปุ๊ระเบิดขวดคือยอมให้มึงไอ้นี่ให้ได้อ่ะยอมให้มึงสึกให้ได้มาลบกันให้ได้เงี้ย ก็เลยให้เหลิมไปป่วน ก็ได้คำตอบกลับมาว่า วรภาเขาบอกถ้าเป็นปุ๊เจิดเลี้ยง ถ้าปุ๊ระเบิดขวดไม่ เลี้ยง ไม่จ่ายให้หรอก ปุ๊ระเบิดขวดโมโหดิ เหลือมันจัด เฮ้ยเอาดีอ่ะเอาดีหัวหน้าอะไรเงี้ย ไม่จัดมึงก็โดนน่ะมึงก็โดนกูจัดอะไรเงี้ยเหลิมก็ต้องไป ก็คือว่าก็ไปตบนั่นแหละ
ตบวรภาตบผู้หญิง
ตบวรภา ตบเขาได้ตบ
หัวกระมัมเลย
โอ้โหงานนี้ไม่จบแน่วรภารู้งานนี้ไม่จบแน่แต่เพียงแต่ว่าไม่กล้าบอกพระเดี๋ยวพระสึกเดี๋ยวพระเหลืองร้อนนะแต่เก็บไว้ในใจ แต่ข่าวไปถึงแล้ว เพราะว่าในกลุ่มที่วรภาไปเนี่ยไปกัน3คนหนึ่งในนั้นก็มี สมาชิกแก๊งแดงด้วยแต่เพียงแต่ว่าไม่สามารถต่อกรกับพวกนี้ได้ ข่าวไปถึงชายผู้นี้อีกแล้ว
ข่าวมาถึงใครเดี๋ยวขอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวขอแค่นี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวมาต่อตอนต่อไปว่าข่าวไปถึงใคร